ขอโทษค่ะ
ไม่ต้องขอโทษมึงเห็นไหมว่าคนนั่งอยู่ตรงนี้มึงเหยียบกูมาได้มึง จะเหยียบสักกี่ครั้งก็ได้นะครับตามสบายเลยครับเหยียบมาเลยครับ แต่ถ้าเหยียบไม่หนำใจแล้วก็ กระทืบผมก็ได้นะครับ
บอกว่ากระทืบได้เองนะคะ
แหมชอบจริงๆเลยคนซื่อเนี่ย ชื่ออะไรครับเนี่ย
สาลี่ค่ะ
สาลี่เนี่ย คือผลไม้หรือว่าขนมหวานที่สุพรรณบุรีครับ
รู้แล้วชีวิตพี่จะดีขึ้นเหรอคะ
อืมตอบถูกใจ โอ้ย ปวดหลังครับ
อ๋อทางนี้
เออ คือ ถามตรงๆเลยแล้วกัน เป็นแฟนกันไหม
พี่เป็นคนชั่วหรือว่าคนดีล่ะคะ ถ้าเป็นคนชั่วก็โอเคแต่คนดีไม่ชอบค่ะ
บ้า อีหนู เอ็งมาถูกทางแล้วเว้ย พี่เนี่ยโคตรชั่วเลยจะบอกให้
งั้นพิสูจน์ให้ดูหน่อยสิคะว่าชั่วถึงไหน ถ้าถึงใจก็จะยอมเป็นแฟนด้วยค่ะ
จัดให้ สาสมใจเลยทีเดียว เลยไม่นกตัวเนี้ย
พี่คะ ชอบคนชั่วไม่ได้ชอบคนบ้าค่ะ
<laughs> มันอยู่ใกล้กัน ได้ อยากได้คนชั่วใช่ไหมจะจัดให้สาสมใจเลยทีเดียวเฮ้ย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  <laughs>
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิด